ง นอนตะแคง นอนหงาย ปลาเล็ก ตัวเล็กๆเนี่ย ปลาเล็กทำยังไงครับ ตัวเล็กๆเนี่ยยังน้อยอีกอยู่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ เนี่ยปลาใหญ่ยังไง โอ้ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนั่งหน้าไม่ได้มีความรู้เสมอไปนะ โอ้ยเมียข่อยก็เบิ่งลูกอยู่ปลาใหญ่ไม่ได้ของมาใหญ่ออกกับเขาอยู่ปลาเล็กให้ทำตัวใหญ่ปลาใหญ่ให้ทำตัว โอเค ง่ายไหม ง่ายอีกแล้ว มันไม่ยากยากสำหรับอพมนะ ว่าถือจักเกลือนะครับ นะครับอ้าวฝนตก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 ครับ ลมแรง นอนตะแคง อีกแล้วอีก เดี๋ยวมันไม่ประเภทนี่พ่อในนอนตะแคง เอาละก็ถือกันได้กับอันนึงละคน ไอเรื่องเอาอันนึงนะครับนอนตะแคง นอนหงาย ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ เนี่ย ประเภทยากแล้วก็ใจก็เอาด้วยนะครับเนี่ย ใครยังตัวบนเนาะเหมือนไหม นะครับประเภทยากก็ใจก็เอาจริงได้ป่ะเนี่ยนะครับปลาเล็ก ตัวเล็กๆเนี่ย มันเป็นยังไงเราทั้งหนักนี่ง่ายนี่นะครับปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่จังไงนอกวันนี้ ปลาเล็ก ปลาเล็ก เฮ้ย ถ้าบอกว่าฟ้าร้องนะครับมือทั้งสองข้างเอาตีนะเอามือตีขานะครับฟ้าร้อง ถ้าบอกว่าฟ้าผ่าทำไงครับ ไปอบรมของแม่หนึ่งอยู่ศรีรัตนะฟ้าผ่า เรานะครับ ไม่ได้หูอยู่ว่ามันดังเทิมนะครับก็ให้บอกว่ามือข้างหน้าชี้ไปนะครับแล้วก็ร้องว่าเปี้ยง โอเคนะครับเอาอย่าไปถือหัวงูได้นะครับเดี๋ยวมาเปียกแห้งเดี๋ยวใส่ขึ้นแล้วนะมันจะ มาได้นะครับให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับขาผ่านนะครับมือชี้ไปข้างหน้าให้บอกว่าเปี้ยงอย่ามาเฮิมคือไม่ใช่ศรีรัตนะเลยมาพาก็เฮิมสิหัวหน้าอาจจะมาเปรียงได้ยังไงเรานะรอเรือชัดเจนเลยนะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ อ้าวนะครับ ฝนตกฝนตกฝนตก สองข้างสองข้าง อารมณ์แรง นอนตะแคง เอาวันนี้เอายังนอนวันนี้ นอนหงาย ปลาเล็ก ตัวเล็กๆเนี่ย งูคือไปวันไหนก็ย่อของมาหากันอยู่มือนั่น ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ โอ้ยตายเลย กูจิตายย้อนปลาเด็กปลาใหญ่นี่นะกูอยู่ข้างๆกับพวกกันแน่นะครับจะบันใจแน่ ก็ปวดนะครับเอาฟ้าลอง ฟ้าผ่า ฟ้าลองฟ้าผ่าสองครั้ง โอเคปรบมือตัวเองหน่อยครับ เอ้ย ตอน